One down.
One enemy remaining.
Three.
What is the bundle? Like $70?
Blinded. Night night.
She died over here again. Over here again. I'll peek it for you. Don't worry.
One enemy remaining.
Four.
A.
ใหม่เข้าว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
แม่งโคตรเท่เลยเฮียกูอยากได้ว่ะทำไงดีวะ
มึงเติมดิวะสวยขนาดนี้
โอ้ยเฮียแม่งเติมในเกมแม่งโคตรแพงเลยเว้ย
เฮ้ยมึงใครวะเนี่ย
นี่น้องไม่ต้องหาที่ไหนไกล นี่เลย Index Game Center
เฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยทำไงวะทำไงวะ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังหาร้านเติมเกม VALORANT วันนี้พี่มาหลอกแดกตังค์เฮ้ยไม่ใช่ พี่จะมาแนะนำทางร้านเรามีโปรโมชั่นสุดเด็ดสุดพิเศษ และเรามีเว็บไซต์ให้ลูกค้าใช้บริการ 24 ชั่วโมง ลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i n s a n i a Channel นะครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมทุกคนครับก็มีสกินใหม่เข้ามาในเกม VALORANT นั่นเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าสกินใหม่ที่ว่าเนี่ยมีอะไรนะครับผมแต่ผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าสกินนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์การยิงนะ แต่ว่าไม่มีอัพขั้นนะครับ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรสำหรับสาวกสายขาวดำนะครับผมหรือเป็นแบบว่าโทนแบบมินิมอลนะครับผมก็แนะนำว่าควรที่จะเก็บไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับ โอเค ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมวันนี้ผมมีฟังก์ชันเด็ดๆ ในเว็บ Index Game Center มาแนะนำคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับผมระบบเช็คสกิน VALORANT ครับผมทุกคนครับ เพียงทุกท่านนะครับผมกรอก ID Riot ID ลงไปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะสามารถเช็คสกินปืนได้ที่ไหนทุกแห่งบนโลกใบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณมีอินเทอร์เน็ตในมือถือ แต่คุณไม่มีคอมพิวเตอร์ในการเช็คสกินในเกม คุณก็สามารถเช็คสกินผ่านเว็บไซต์ Index Game Center ได้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมนี่เลยครับผมตัวสกินนี่เป็นไง โอ้โห คือแบบเขาอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับน้องๆ ก็คิดดูแล้วกันนะครับผมแล้วถ้าหากว่าสนใจสมมุติว่าสกินปืนเนี่ยวันนี้มันมีสกินปืนที่น้องๆชอบใช่ไหมน้องๆก็สามารถกดเติมเกมได้เลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมทุกคนครับ ก็จะลิงก์มาที่หน้าเติมเกมก็คือบอกเลยว่าสะดวกสบายปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมครบจบในเว็บไซต์เดียวครับผมทุกคนครับต้องบอกก่อนเลยว่าจะไม่มีการดัก pass หรือ ID ของผู้เล่นทุกท่านนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้นะครับผมเขายิงตรงเข้ากับ VALORANT เลยหรือว่ายิงตรงเข้ากับ Riot เลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางเห็นข้อมูลของลูกค้าที่เป็นusername password เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน ก็ลองไป เล่นดูแล้วกันนะครับผมทุกคนครับก็คือ skin นี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลยนะครับผมก็ราคานะครับผมจะอยู่ที่ 7,100 VP นั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนครับผมทุกคนครับถ้าเติมในเกมเนี่ยมันเติมประมาณ 1,800 บาทนะครับผมแต่ถ้าเติมกับ Index Game Center นะครับผม 1,699 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นจัดเต็มจัดหนักคุ้มแน่นอน จับจ่ายใช้สอยได้ที่เว็บ Index Game Center หรือแฟนเพจ Index Game Center ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู skin กันสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะ skin นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเป็น skin Phantom นั่นเองนะครับผมซึ่งมาพร้อมกับการอัพขั้นหรือเอฟเฟกต์สังหาร คือมันไม่ได้อัพถึงขั้น 4อะทุกคนเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างเหมือนไอออนเหมือนแบบ โคโนไวนะครับผมนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่มีในเซตนี้ก็จะมีSpectrum Phantom นะครับ Ghost นะครับ Guardian แล้วก็เป็นมีดรูปแบบใหม่นะครับผมเป็นมีดทรงเคียวนั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าในเกมมันอาจจะเหมือนทรงที่เป็นAxe นะครับผมคิดว่า skin นี้เท่และจ้าบไม่เหมือนใครนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์การสังหารด้วยดูนี่มันไงล่ะอย่างเท่แล้วก็ให้มาจะเป็นทางด้านของสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ให้มาทางด้านของการ์ดบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับการ์ดเนี่ยสวยมากๆนะครับผมทุกคนครับก็ทั้งหมดเนี่ยมัน 7,100 VP เท่านั้นนะครับผมระยะการจัดจำหน่ายเนี่ยมันอยู่ที่ 13 วันนะครับผมอาตีไป 14 วันแล้วกันนะครับเพราะ skin เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ถ้าหากใครสนใจนะครับผมก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Index Game Center บริการรับเติมเกม 24 ชั่วโมงโปรดีโปรเด็ดต้องร้านนี้เท่านั้นนะครับ VALORANT เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ skin ใหม่เพื่อนๆถูกใจกันไหมครับถ้าถูกใจเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงถูกใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าส่วนตัวรอ skin หน้าก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่มะม่วงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนรักทุกคนนะครับเจอกันทุกคนเดี๋ยวขอไปยิงปืนก่อน
เซ็ตใหม่เข้าว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ แม่งโคตรเท่เลยเฮียกูอยากได้ว่ะทำไงดีวะ
มึงเติมดิวะสวยขนาดนี้
โอ้ยเฮียแม่งเติมในเกมแม่งโคตรแพงเลยเว้ย
เฮ้ยมึงใครวะเนี่ย
นี่น้องไม่ต้องหาที่ไหนไกล นี่เลย Index Game Center
เฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยทำไงวะทำไงวะ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังหาร้านเติมเกม VALORANT วันนี้พี่มาหลอกแดกตังค์เฮ้ยไม่ใช่ พี่จะมาแนะนำทางร้านเรามีโปรโมชั่นสุดเด็ดสุดพิเศษ และเรามีเว็บไซต์ให้ลูกค้าใช้บริการ 24 ชั่วโมง ลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.